เปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยครับไปดูเรื่องราวของขโมยขโจรกันบ้างดีกว่าคงจะจำกันได้นะครับเมื่อตอนต้นเดือนที่ผ่านมาวันที่ 4 พฤศจิกายนมีเหตุ ไปชิงทองที่ภายในห้างที่ห้างสรรพสินค้าโลตัสสาขาเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโอ้โหในครั้งนั้นเจ้าโจรคนนี้เนี่ยฮะย้อนให้ไปดูภาพ บุกเดียวมาเลยฮะนี่ฮะ เดี๋ยวให้ไปดูนะครับขั้นตอนเนี่ยมาคนเดียวเดียวๆเลย
ค่ะ
นะครับเข้าไปอย่างใจเย็นครับนี่ฮะ
โอ้โฮ
คือระหว่างที่เขาก่อเหตุนี่ดูฮะแล้วก็
แต่ถือปืนมาแบบในพื้นที่สาธารณะโอ้โฮ
ชักปืนขึ้นมาข่มขู่คนที่อยู่พื้นที่บริเวณโดยรอบหลังจากนั้น มุ่งตรงไปที่ร้านขายทองนะครับที่ชื่อว่าห้างทองเยาวราชเอ็มโก
มันเดินเร็วอ่ะ
นี่ฮะ แล้วก็โอ้โห พนักงานในร้านทำยังไงได้นะครับเจอแบบนี้เข้าไป ก็ได้ทองไปนี่ไม่น้อยเลยนะครับ95 บาท
อื้อฮือ
ตีเป็นมูลค่าในกว่า 2,800,000 บาทแล้วระหว่างที่หลบหนีไปนะครับ มีการนำระเบิดปลอมมาวางข่มขู่ด้วยเพื่อหวังจะถ่วงเวลาเจ้าหน้าที่นะครับ
มีรอยกระสุน
โอ้โห 4 พฤศจิกายนครับมาจนถึงวันนี้ สัปดาห์กว่าๆแล้วนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดนะครับผมก็สามารถที่จะ ไป ควบคุมตัว ทีมที่ชิงทองเนี่ยได้แล้วนะครับโดยเหตุการณ์เนี่ยก็คือเมื่อตอนเกือบ3 ทุ่มเมื่อคืนวันนี้ ชุดตำรวจภูธรภาคที่ 1 แล้วก็ชุดสืบสวนตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยา นำหมายศาลครับเข้าไปควบคุมตัวเนี่ยทีมชิงทองเนี่ยได้2คนที่เราต้องเบลอหน้าอยู่นี่แหละฮะ2คนนี้เนี่ยแหละฮะ ภายในบ้านพักที่อำเภอเสนาพระนครศรีอยุธยา เบื้องต้นคนร้ายมีด้วยกัน2คนก็คือนายหนึ่งและนายก๊อฟเป็นผู้ร่วมขบวนการ
ค่ะ
ซึ่งแหล่งข่าวจากชุดสืบสวนเนี่ยระบุว่า1ใน2คนร้ายเนี่ยนะฮะที่ถูกควบคุมตัวเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมา เป็นหัวหน้าทีม แล้วก็เป็นอดีตนักการเมืองท้องถิ่นในอำเภอเสนาด้วยแต่ว่าได้ลาออกจากตำแหน่งไปแล้วนะครับ
โอ้
หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวก็ไปจับกุมนายบูมครับ เป็นคนร้ายอีกหนึ่งคนเป็นผู้ที่ไปก่อเหตุลงมือชิงทองนะครับได้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง โดยพฤติกรรมของทีมชิงทองนี่ก็พบว่านายหนึ่งนี่แหละฮะเป็นผู้วางแผน โดยมีนายบูมเนี่ยเป็นคนไปลงมือ
อืม
แล้วเมื่อได้ทองเสร็จแล้วเนี่ยฮะก็จะขับรถขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยไปเจอกันที่จุดนัดพบ หลังจากนั้นก็จะมีนายก๊อฟเป็นคนขับรถ มารับทั้งสองคนแล้วก็พาไปหลบหนี ส่วนทอง 95 บาทมูลค่าเกือบ3 ล้านบาทที่คนร้ายชิงไปเนี่ยตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วก็จะเร่งติดตามมาให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ
ก็คือทำกันเป็นทีมเลยว่างั้นเถอะ
เรียกว่าเป็นขบวนการนะครับมีคนวางแผนมีคนไปรับมีคนไปทำหน้าที่ปล้นทอง
ค่ะ
แม้แต่ตำรวจไทยเก่งนะครับผ่านมาวันที่ 4 พฤศจิกายนที่เกิดเหตุวันนี้วันที่ 12 ก็ใช้เวลาประมาณสัก 7-8 วันก็สามารถจับกุมได้แล้วอันนี้เป็นภาพที่ทาง คนที่เขาอยู่ในพื้นที่เนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
อืม
เป็นอีกหนึ่งมุมที่ทำให้เห็นว่า คนร้ายเนี่ยโอ้โหก่อเหตุอย่างใจเย็นจริงๆก็คือในบูมนี่แหละครับได้ทองไป95บาทเบ็ดเสร็จเกือบ3ล้านบาทนี่แหละฮะ
ค่ะ